สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ โดยวันนี้เราจะมาสรุปหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยชื่อว่า hundred Bagger Stocks That Return hundred to one and How to Find Them ก็คือจะกล่าวง่ายๆคือเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการหาหุ้นหนึ่งร้อยเด้งค่ะ เขียนโดยคุณ Christopher Mayer ค่ะ คุณ Christopher Mayer จะนำเสนอหลักการเพื่อระบุหุ้นผู้ชนะจากการศึกษาหุ้น สามร้อยหกสิบห้า ตัว โดยหลายคนอาจจะสงสัยว่ามันมีจริงๆหรอหุ้นหนึ่งร้อยเด้ง มีค่ะ หากคุณถือหุ้นเหล่านั้นนานพอ งั้นเราก็มาขอเข้าเนื้อหากันเลยนะคะ โดยหลักใหญ่ใจความสำคัญของการลงทุนก็คือ ศึกษาตลาดและลงทุนระยะยาวกับบริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง มีความสามารถในการแข่งขันสูงเมื่อเทียบกับบริษัทอื่นในอุตสาหกรรม และถือหุ้นนั้นไว้ตราบเท่าที่พื้นฐานของบริษัทยังไม่เปลี่ยนแปลง คุณอาจจะคิดว่าการซื้อและถือเป็นเรื่องยาก เพราะเรามักอดไม่ได้ที่จะเช็คราคาหุ้น หรือวัดผลตอบแทนหุ้นจากกำไรรายไตรมาสหรือรายปี ดังนั้น ถ้าคุณต้องการป้องกันตัวเองจากการขายทำกำไร ให้คุณจัดการพอร์ตโฟลิโอของคุณด้วยพอร์ตโฟลิโอกระป๋องกาแฟ ความหมายของการลงทุนแบบนี้คล้ายกับโลกตะวันตกยุคเก่า ที่ผู้คนมักนำทรัพย์สินอันมีค่าไปใส่ไว้ในกระป๋องกาแฟ และเก็บไว้ใต้ที่นอน โดยโครงการนี้จะสำเร็จได้ต้องอาศัยการมองการไกลและสติปัญญา ในการเลือกสิ่งของเพื่อใส่เข้าไปในกระป๋องกาแฟ อีกทั้งยังต้องอาศัยความอดทน คืออดทนที่จะไม่ขายทรัพย์สินนั้นก่อนเวลาอันเหมาะสม การวัดผลตอบแทนราคาหุ้นจากกำไรรายไตรมาสหรือรายปีนั้นสั้นเกินไป เพราะบริษัทอาจยังไม่ได้แสดงศักยภาพที่แท้จริงออกมา อีกทั้งบริษัทอาจอยู่ในช่วงเวลาย่ำแย่ ดังนั้นเราต้องให้โอกาสหุ้นที่เราคัดเลือกมาอย่างดีแล้ว ยกตัวอย่างเช่น หุ้น Berkshire Hathaway ของปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง หุ้นมีราคาอยู่ที่ แปด ดอลลาร์ สิบ ปีต่อมา หุ้นอยู่ที่ราคา แปดสิบ ดอลลาร์ แต่ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า หุ้นร่วงลงไปอยู่ที่ สามสิบแปด ดอลลาร์ โดยลดลงไปถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทั้งๆที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลดลงแค่ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ตอนนั้นคุณอาจคิดว่า ทำไมหุ้นถึงห่วยเช่นนี้ แล้วก็อยากขายทิ้ง แต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ราคาหุ้นเพิ่มขึ้นเป็น เก้าสิบสี่ ดอลลาร์ และในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันยี่สิบสี่ ราคาหุ้นอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ต่อหุ้น หรือคิดเป็นสกุลเงินบาทที่ ยี่สิบสองล้านสี่แสนห้าหมื่น สองร้อยยี่สิบห้า บาทต่อหุ้น ที่อัตราแลกเปลี่ยน สามสิบห้า บาทต่อดอลลาร์ ฉะนั้นจะเห็นว่าอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในการถือหุ้นให้ได้ หนึ่งร้อย เด้ง มิใช่การตกต่ำของเศรษฐกิจ ข่าว ตลาดหุ้น แต่คือตัวเราเอง เพราะเรามักไม่สามารถรับมือกับการขึ้นลงของราคาหุ้นได้ และทำการขายหุ้นที่ดีออกไป เพียงเพราะอยากทำกำไรเร็วๆ ดังนั้นแนวคิดพอร์ตโฟลิโอกระป๋องกาแฟ จึงเป็นวัคซีนชั้นเยี่ยมที่ปกป้องเราจากอารมณ์ และความผันผวนที่ทำให้เราซื้อหรือขายผิดเวลา แล้วหุ้น หนึ่งร้อย เด้งทั้งหลายกลายเป็นหุ้น หนึ่งร้อย เด้งได้อย่างไร บริษัทต้องมีการเติบโตทั้งยอดขาย อัตรากำไร และการประเมินมูลค่า อีกทั้งบริษัทต้องมีขนาดเล็ก เพราะบริษัทเล็กสามารถเติบโตได้ถึง สิบถึงยี่สิบ เท่า แต่ก็ยังนับว่าเล็กอยู่ และราคาหุ้นสามารถวิ่งไป หนึ่งร้อย เด้งได้ แต่หุ้นขนาดใหญ่อย่าง Apple ที่มีมูลค่าตลาดณเวลาปัจจุบันที่ สามจุดสามเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ คงไม่โตขึ้นไป สิบถึงยี่สิบ เท่า ไม่ต้องพูดถึง หนึ่งร้อย เท่าเลย ในขั้นต้นสามารถสรุปได้ว่า การรวมพลังของการเพิ่มขึ้นของกำไรก้อนโต และตัวคูณกำไร คือตัวผลักดันให้เกิดผลตอบแทนมหาศาลในระยะยาว หรือกล่าวได้ว่าหุ้น หนึ่งร้อย เด้ง เป็นดอกผลของการเติบโตและเวลา อีกทั้งคุณไม่สามารถซื้อหุ้นสาธารณูปโภค หรือบริษัทขนาดใหญ่โตที่อยู่ตัวแล้ว เช่น Walmart หรือ ไอ บี เอ็ม เพราะหุ้นเหล่านี้มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดสูงมากๆ เป็นบริษัทขนาดมหึมาอยู่แล้ว การจะโตไปอีก หนึ่งร้อย เท่านั้นยากมากๆ ดังนั้นการรู้ว่าไม่ควรซื้อหุ้นตัวไหนนั้น สำคัญพอๆกับการรู้ว่าควรซื้อหุ้นตัวใดใส่กระป๋องกาแฟ เราต้องคำนึงถึงขนาดของบริษัทในตอนนี้ กับสิ่งที่มันจะเป็นไปได้ในอนาคต แต่สิ่งสำคัญก็คือ คุณต้องหาบริษัทนั้นให้เจอ และให้เวลามันเติบโต การที่คุณจะได้รับผลตอบแทนก้อนโต คุณต้องถือหุ้นผ่านความยากลำบากและอุปสรรค หนทางสู่ หนึ่งร้อย เด้งไม่ได้ราบรื่นเสมอไป นอกจากคุณจะดูตัวเลขทางการเงินแล้ว คุณยังต้องพิจารณาสัดส่วนการถือหุ้นของผู้ประกอบการด้วย นั่นคือ บริษัทที่มีเจ้าของเป็นผู้ประกอบการ จะตัดสินใจลงมือหรือตัดสินใจเรื่องบริหารงานได้ดีกว่าคนที่ถูกจ้างมา เพราะความมั่งคั่งของพวกเขาถูกนำเข้าไปเสี่ยงด้วย บริษัทที่มีเจ้าของเป็นผู้ประกอบการอยู่เบื้องหลัง เช่น สตีฟ จ็อบส์ แห่ง Apple แซม วอลตัน แห่ง Walmart หรือ บิล เกตส์ แห่ง Microsoft สรุปก็คือ จงลงทุนเคียงข้างไปกับคนที่มีความสามารถ อีกหนึ่งปัจจัยสำคัญคือ บริษัทมีการซื้อหุ้นคืน เพราะกำไรในอนาคต เงินปันผล และสินทรัพย์ของบริษัท จะไปกระจุกอยู่ในมือผู้ถือหุ้นที่มีจำนวนลดลงเรื่อยๆ เนื่องจากจำนวนหุ้นที่มีอยู่ในตลาดลดลง ตัวหารในกำไรต่อหุ้นลดลง โดยวอร์เรน บัฟเฟตต์เขียนไว้ในจดหมายประจำปี สองพัน ถึงผู้ถือหุ้น เบิร์กไชร์ ฮาธาเวย์ ว่า การที่บริษัทจะซื้อหุ้นคืนนั้น ประการแรก บริษัทต้องพร้อมด้านเงินทุน นั่นคือ มีเงินสดและความสามารถในการกู้ยืมที่เหมาะสม ประการที่สองคือ ราคาหุ้นของบริษัทที่ซื้อขายในตลาดต่ำกว่ามูลค่าที่แท้จริง ดังนั้นแล้วการซื้อหุ้นคืนสามารถขับเคลื่อนให้การทบต้นของผลตอบแทนเร่งตัวได้ นอกจากนี้ เราต้องมองหาบริษัทที่มีปราการแข็งแกร่ง หรือมีความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืน ปราการที่แข็งแกร่งมีหลายรูปแบบ ยกตัวอย่างเช่น หนึ่ง บริษัทมีแบรนด์แข็งแกร่ง ที่กระตุ้นให้ลูกค้าเกิดความภักดีกลับมาซื้อซ้ำ สอง มี switching cost หรือมีต้นทุนในการโยกย้ายสูง เช่น ผู้คนมีแนวโน้มที่จะใช้บริการธนาคารเดิมที่เป็นลูกค้ามา หกถึงเจ็ด ปี เพราะลูกค้าส่วนใหญ่คิดว่ามันช่างน่ารำคาญที่จะเปลี่ยนธนาคาร สาม ประโยชน์จากพลังของเครือข่าย เช่น เราต้องใช้ระบบปฏิบัติการของ Microsoft เมื่อทุกคนใช้ระบบนั้น Twitter Facebook หรือ YouTube ก็เช่นกัน สี่ บริษัททำบางอย่างได้ในราคาถูกกว่าคนอื่น นั่นคือมีต้นทุนต่ำ ห้า บริษัทเป็นเจ้าใหญ่ที่สุดในตลาด แต่อย่างไรก็ตาม ป้อมปราการก็ไม่ได้ถาวร คู่แข่งจะสามารถหาทางทะลวงเข้ามาได้ในที่สุด โดยปัจจัยที่กำหนดความทนทานของป้อมปราการก็คือ ความมั่นคงของอุตสาหกรรม เนื่องจากหุ้นหนึ่งร้อยเด้งต้องใช้เวลากว่าจะสุกงอม อุตสาหกรรมที่มีความมั่นคงแข็งแรงนั้น เอื้อต่อการสร้างมูลค่าที่ยั่งยืนมากกว่าอุตสาหกรรมที่อ่อนแอ มีความท้าทาย นอกจากนี้คุณคริสโตเฟอร์ยังบอกว่า ไม่มีแนวทางใดเลยที่จะสร้างผลตอบแทนชนะตลาดได้ตลอดเวลา บ่อยครั้งแนวทางที่ดีที่สุดยังมีผลงานตามหลังตลาด ดังนั้น อย่าไล่ล่าผลตอบแทน จงให้ความสนใจการซื้ออย่างถูกต้องและถือหุ้นไว้ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคือ นักลงทุนจำนวนมากมักพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญ โดยคิดว่าพวกเขาสามารถเชื่อถือบุคคลเหล่านั้นได้ นักลงทุนจะรอคอยประมาณการผลประกอบการจากนักวิเคราะห์ เพื่อใช้ในการตัดสินใจซื้อขาย แต่จากการศึกษาหนึ่ง ซึ่งครอบคลุมคอนเซนซัสกว่า เก้าหมื่นห้าพัน ตัวอย่างในช่วงเวลากว่า ยี่สิบ ปีพบว่า ค่าประมาณการโดยเฉลี่ยนั้นคลาดเคลื่อนกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และหนึ่งในสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดข้อผิดพลาดนี้คือ นักวิเคราะห์มองโลกดีเกินไป อย่างไรก็ตาม นี่ไม่ได้หมายความว่าไม่ให้คุณยึดถือความคิดเห็นทั้งหมด แต่ให้เชื่ออย่างหลวมๆ เพราะในการลงทุนมีทั้งเรื่องที่ดีและร้ายเกิดขึ้น ซึ่งไม่มีใครสามารถคาดเดาหรือมองออกว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงแนะนำว่าให้คุณโฟกัสไปยังโอกาสที่อยู่ตรงหน้าคุณ ในการลงทุนระยะยาวมากกว่า สิบ ปีนั้น เป็นไปไม่ได้ที่จะหลีกเลี่ยงช่วงเวลาเศรษฐกิจตกต่ำ เพราะเศรษฐกิจก็มีวัฏจักรของมัน และเมื่อเกิดหายนะทางเศรษฐกิจ ก็หนีไม่พ้นที่ตลาดหุ้นจะร่วงลง โดยจะพังทลายมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของระบบเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตาม ในสภาวะของเหตุการณ์ร้ายๆอย่างนี้ เราก็ไม่ควรห่างหายไปจากตลาดหุ้น เรายังต้องขยันมองหาหุ้นที่ดีเสมอ เพราะในทุกวิกฤตมักมีโอกาส ท้ายที่สุด ตลาดจะกลับมาเสมอ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่า หุ้นทุกตัวในตลาดจะกลับมา มาร์ตี้ วิทแมน ระบุไว้ว่ามีหุ้นสามประเภทที่ราคาไม่น่าจะวกกลับมาได้ นั่นคือ หนึ่ง หุ้นที่มีราคาสูงเกินไปตั้งแต่แรก สอง หุ้นที่อ่อนแอลงอย่างถาวร นั่นคือ มีบางอย่างเปลี่ยนไป หรือธุรกิจไม่สามารถทำสิ่งที่เคยทำได้อีกต่อไป สาม หุ้นที่ถูกบั่นทอนมูลค่าลงอย่างมากระหว่างการพังทลาย เช่น เมื่อบริษัทออกหุ้นใหม่จำนวนมาก เพื่อหาเงินมาชำระหนี้หรือมาโปะการขาดทุน จอห์น เมนาร์ด เคนส์ นักเศรษฐศาสตร์และนักลงทุนชาวอังกฤษกล่าวไว้ว่า การซื้อขายในตลาดหุ้นต้องอาศัยการมองการไกลมากกว่าปกติ และจำเป็นต้องมีทักษะมหัศจรรย์ในการทำงาน การลงทุนในภายหลังของเคนส์เปลี่ยนจากนักเก็งกำไรมาเป็นนักลงทุนระยะยาว เขาให้ความสำคัญกับการพยากรณ์ตลาดน้อยลง และโฟกัสไปที่หุ้นรายตัวที่มีความสามารถในการทำกำไรสูงแทน และเขามักซื้อมันตอนที่ราคามีส่วนลด ก็หลักใหญ่ใจความของหนังสือเล่มนี้ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ที่เหลือในหนังสือเนี่ยก็จะเป็นการยกตัวอย่างเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถไปหาอ่านกันได้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาสรุปหลักการ สิบ ข้อเพื่อใช้ในการหาหุ้น หนึ่งร้อย เด้งค่ะ ข้อแรก ต้องมองหา แต่การมองหานั้นให้คุณโฟกัสไปที่ภาพใหญ่ อย่าไปมองหาหุ้นที่จะทำผลตอบแทนให้คุณได้เพียงเล็กน้อย เพราะเวลาและพลังงานของคุณมีจำกัด ข้อ สอง โฟกัสไปที่การเติบโตที่มากขึ้น ทั้งการเติบโตของยอดขายและกำไรต่อหุ้น ให้ความสำคัญกับความสามารถในการทำกำไร เพราะมันเป็นเกณฑ์ในการประเมินจุดแข็งสำหรับการแข่งขันในระยะยาว ข้อ สาม เลือกหุ้นที่มีอัตราส่วน พี อี จี ต่ำ โดย พี อี จี ก็คืออัตราส่วน P ต่อ E หารด้วยอัตราการเติบโตของกำไรต่อหุ้นต่อปี ถ้าหุ้นมี อี พี จี น้อยกว่า หนึ่ง แสดงว่าธุรกิจมีการเติบโตเร็วกว่าราคาที่ซื้อขายกันในตลาดหุ้น ดังนั้น ยิ่งตัวคูณสูงมากเท่าไหร่ อัตราการเติบโตของกำไรก็ยิ่งต้องสูงขึ้นเท่านั้น ข้อ สี่ ป้อมปราการทางเศรษฐกิจเป็นสิ่งสำคัญ ข้อ ห้า เลือกบริษัทเล็กๆ เพราะง่ายกว่าที่บริษัทที่มีมูลค่าตลาดเล็กๆ จะโตเป็นบริษัทที่มีมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาดขนาดใหญ่ เช่น ถ้าคุณซื้อ Apple ในเวลานี้ที่มีมูลค่า สามจุดสามเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์ ก็คงยากที่หุ้นจะโต หนึ่งร้อย เด้ง แต่ถ้าคุณซื้อหุ้นที่มีมูลค่าหุ้น สองร้อย ล้านดอลลาร์ ก็เป็นไปได้ที่หุ้นจะเติบโตไปเป็น สองแสน ล้านดอลลาร์ ข้อ หก ถ้าเป็นไปได้ให้เลือกบริษัทที่มีเจ้าของเป็นผู้ประกอบการ เพราะเขามีส่วนร่วมในเกม เป็นผู้ที่คอยบังคับหางเสือ นั่นหมายความว่าคุณและเจ้าของบริษัทกลายเป็นหุ้นส่วนกัน สิ่งใดที่ส่งผลดีกับบริษัทย่อมส่งผลดีกับตัวคุณด้วย ข้อ เจ็ด ให้เวลาหุ้นได้แสดงพลัง ข้อ แปด มีตัวกรองหุ้นที่ดี ข้อ เก้า อาศัยโชคช่วย หุ้นหลายตัวที่เราเลือกมีทั้งสิ่งที่เราคาดการณ์ได้และไม่สามารถคาดการณ์ได้มากระทบ มีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งเลวร้ายเกิดขึ้นบ่อยครั้ง มีธุรกิจใหม่และธุรกิจที่ล้มหายตายจากไปเสมอ ในอดีต ใครจะคาดการณ์ได้ว่าบริษัทเมตาหรือ Facebook จะเติบโตมาเป็นหุ้นที่ใหญ่ติดอันดับท็อป เจ็ด ของโลก หรือแม้แต่บริษัท Amazon ที่เริ่มจากการขายหนังสือบนแพลตฟอร์มออนไลน์ จะยิ่งใหญ่อย่างปัจจุบันนี้ ข้อ สิบ ซื้อและถือ นอกจากคุณจะผิดพลาด ในที่นี้หมายถึง บริษัทแย่กว่าที่ประเมินไว้ในตอนแรก หรือหุ้นตัวนั้นไม่อยู่ในเกณฑ์การลงทุนของคุณอีกต่อไป สำหรับหนังสือการลงทุนเล่มนี้ก็จบแล้วนะคะ เป็นหนังสือที่แบบเล่มเล็กๆ สั้นๆ อ่านง่ายๆ อ่า ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่รับฟังมาถึงตอนนี้ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ แล้วก็ฝาก Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ